ที่ทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนหาเงินฟรีเข้า ทรูมันนี่ Wallet กันนะสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบนะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเปิดมานานแล้วนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้ในเดือน กรกฎาคมนะทุกคนสามารถรับได้ทุกเดือนนะให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่ ทรูมันนี่ Wallet ได้เลยนะทุกคนที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับสังเกตจะมีคำว่าดูทั้งหมดอยู่นะทุกคนที่มีลูกศรสีส้มอยู่ทางด้านขวามือของเรานะทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลยนะตัวนี้นะครับจะเป็นการทำแบบสอบถามรับเหรียญนะครับสูงสุดแบบสอบถามละ5บาทนะมีเยอะมากๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำมาก่อนแต่สำหรับใครนะครับที่ทำไปแล้วอาจจะน้อยไปหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่กันนะ ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะจะเจอหมวดช้อปปิ้งออนไลน์นะทุกคนอยู่ในหมวดช้อปปิ้งออนไลน์นะครับหลังจากนั้นนะครับจะมีคำว่าซื้อ gadget gamer นะฮะที่เป็นรูปหูฟังนะทุกคนสีส้มตรงนี้นะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะตรงนี้นะครับจะเป็นเมนูสำหรับการทำแบบสอบถามในกิจกรรมของ ทรูมันนี่ Wallet ของเรานะเดี๋ยวมาดูมีประวัติการซื้อไหมไม่มีนะทุกคนแต่คูปองของเราหมดอายุไปแล้วนะทุกคนของ ทรูมันนี่ Wallet มาดูกันนะครับสำหรับวิธีการทำแบบสอบถามนะตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับสังเกตคำว่า เลือกหมวดหมู่นะครับเลือกหมวดหมู่ของเรานะเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือของเรานะทุกคนเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือจนสุดเลยนะครับจะมีคำว่าตอบได้เงินอยู่นะตรงนี้นะครับนี่กดคลิกเข้าไปได้เลยนะนี่กดคลิกเข้าไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับจะเขียน บอกว่าดีส่วนลดนะครับตรงนี้นะครับสังเกต ทรูมันนี่ Wallet ของเรานะตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยสังเกตนะครับเงินที่เพื่อนๆสามารถรับได้นะครับสามารถรับได้สูงสุดอยู่ที่5บาทนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่หากคุณไม่ผ่านการคัดเลือกนะครับคุณจะได้รับแค่1บาทเท่านั้นนะแต่ถ้าใครทำสำเร็จนะครับจะได้รับอยู่ที่5บาทเต็มๆเลยนะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับให้เพื่อนๆทำการกดคลิกรับสิทธิ์ตรงนี้นะสีส้มๆตรงนี้นะครับกดคลิกรับสิทธิ์ได้เลยนะทำการกดรับสิทธิ์ มาลองดูกันว่าเราจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่นะเลื่อนลงมาด้านล่างกดยินดีนะครับนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้รับเท่าไหร่ตัวนี้สามารถทำได้1ท่านต่อ1บัตรประชาชนเท่านั้นทำการกดคลิกข้ามนะ ตอนนี้นะครับเราก็เริ่มทำแบบสอบถามเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราเพศอะไรเพศชายและกันนะครับตรงนี้นะครับสำหรับกรอกอายุนะครับเดี๋ยวเราทำการกรอกอายุอยู่ที่55แล้วกันนะทำการกดคลิกข้ามตรงนี้ให้เราเป็นอื่นๆก็ได้อ่ะอื่นๆแล้วกันค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าจะได้จริงไหมนะ เอาเป็นTrue Move แล้วกัน True Move แล้วกันมีไหม True Move S นะนี่แบบเติมเงินนะ โปรดเลือกจังหวัดนะครับเอาจังหวัดอะไรจังหวัดสุ่มไปแล้วกัน มารอดูว่าเราจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่นะ ตัวนี้ผมก็ใส่มั่วๆเลยนะสำหรับใครที่จะใส่ตามจริงก็สามารถทำได้ได้อยู่ที่เท่าไหร่โอ้โหเฮ้ย ได้อยู่ที่1บาทนะครับเนื่องจากไม่ผ่านการคัดเลือกนะครับจากการตอบแบบสอบถามนะครับคุณจะได้รับฟรีอยู่ที่1บาทภายใน7วันนะครับตัวนี้เพื่อนๆก็ทำการกดเสร็จสิ้นไปนะครับตัวนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการทำแบบสอบถามของเราด้วยนะว่าจะได้เยอะได้น้อยนะครับว่าตรงตามแบบสอบถามหรือเปล่านะมาดูที่รายการกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับสังเกตนะครับตรงนี้นะเขาเขียนบอกว่า เงินเข้า True Money Wallet จำนวน1บาทนะครับไม่ถึง5นาทีนะครับไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำนะเงินเข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะทุกคนจำนวน1บาทสะสมถอนเข้า True Money Wallet ไปเรื่อยๆนะครับสามารถทำได้ทุกคนนะลองไปเล่นดูได้นะโอเคนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ